9 นะครับเป็นเพจที่ให้ข้อมูลข่าวสารวงการหมัดมวยแล้วก็วงการฟุตบอลแล้วก็วงการกีฬานี่ครบเครื่องเลยครับ ติดตามกันได้ที่เพจของมวยเด็ด789ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4 PETCHYINDEE อะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับโดยหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ขอขอบพระคุณครับ
ซุปเปอร์เจ๋งนี่เดินเบียดพยายามจะปล้ำในตีเข่าแต่โดนกดแขนไล่แขนเอาไว้ชาติธนินนี่วันนี้ครบเครื่องทั้งนอกทั้งในนะครับวงนอกก็มีลูกถีบลูกแข้งนะครับแล้วก็มีหมัดนี่คอยสกัดเอาไว้ออกได้กลมกลืนเป็นธรรมชาติเลยนะครับอาวุธดูว่าจะหลากหลายกว่า
ตอนนี้ดับเครื่องชนแล้วครับซุปเปอร์เจ๋งไม่อยู่ห่างครับอยู่ห่างนี่มาทางซ้ายของชาติชนินนี่กันหลากหลายจริงๆครับมีแข้งมีหมัด ขยับหาช่องเจาะยังไงครับเข้าถึงตัวไหมมีต่อยลำตัว เบิกทางไปก่อนครับอ้าววงในครับขึ้นคอได้ตีไหมตีได้ไหมครับแหมมันเค้นนานไปหน่อยครับแล้วก็โอ้ชาติชนินแกพยายามจะป้องกันตัวนะครับล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเอาบิดมาไม่ล้มครับ
โอ้โหอ้าวมาตอนนี้ กรรมการแยกก่อนมาสู้กันต่อกลางเวทีเดี๋ยวต้องดูครับฝ่ายแดงลูกศิษย์ของเฮียตีมวยเข่าชวนทะเลาะ มาเขาบอกว่ามวยเข่านี่ประเภทเครื่องดีเซลครับเครื่องร้อนช้าเพราะฉะนั้นต้องอาศัยเวลาหลายๆยกหน่อยมายก3นี่เริ่มเกมเริ่มดีขึ้นเชื่อว่ายก4เดี๋ยวต้องแรงกว่านี้อ้าวจิ้มลำตัวมาอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะชาติชนิน
แต่ว่าเริ่มจะเบียดปล้ำในตีเข่าได้เหมือนกันแล้วซุปเปอร์เจ๋งเอาแล้วครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บด้วยชาติชนินพยายามจะขวางนะครับวงในแต่ตอนนี้เอาแล้วครับสถานการณ์ในเวทีนี่ดูว่าเริ่มจะวุ่นวายเสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดแล้วชาติชนินจะถอยตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันออกอาวุธ ซุปเปอร์เจ๋งเบียดเข้าไปพยายามจะปล้ำในครับ
เราเห็นซุปเปอร์เจ๋งนี่โดนไปพอสมควรแล้วนะครับแต่เรายังไม่เห็นชาติชนินโดนบ้างครับต้องมาดูกันว่าแหมถ้าโดนบ้างแล้วจะเป็นยังไงครับถีบไว้ก่อนแข้งขวาคืนไปครับมาแต่ว่าออกอาวุธได้แม่นยำเลยนะครับชาติชนิน ซุปเปอร์เจ๋งหาช่องอยู่ครับ ตื้อตื้อตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับหมัดนำทางไปขึ้นคอได้ตี ตีได้ไหมตี ตื้อตื้อไว้ก่อนครับตีผิดตีถูกตีไปก่อนครับ
โอ้โหเด้งตีชุดนี้นี่สวยเลยซุปเปอร์เจ๋งสถานการณ์นี่แฟนมวยนี่เฮกันลั่นสนามแล้วครับ ชาติชนินยังทรงเดิมนะครับอาศัยจังหวะฝีมือคอยออกแข้งแล้วก็วนไปรอบๆเวทีไม่ปะทะด้วยแต่ซุปเปอร์เจ๋งนี่ไม่สนต้องชนอย่างเดียวอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับโดยเฉพาะวงในนี่เริ่มจะเห็นผลแล้วครับโอ้โห สับศอกเข้าไปแล้วก็แทงเข้าไปดอกนี้นะครับเอานิ่งไม่ได้นะครับชาติชนินนิ่งไม่ได้นะครับ
โอ้โหนี่ครับมาบูกับบุญบูกับบุญหมดยก
ป๊อตกบินบุรีครับใส่กันต่อครับยกที่4ยังน่าสนใจครับ
โอ้โหปล่อยตัวออกมานี่ยังเบียดเหมือนเดิมนะครับมีต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าชาติชนินยังทรงเดิมเหมือนเดิมมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้แล้วก็วนไปรอบๆเวทีมีลูกถีบไม่สนแล้วครับตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งเบียดถึงตัวตลอดมีแข้งขวานำร่องไปก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับ มาตอนนี้สถานการณ์กลับมาถูกที่รักใครชอบใครครับชอบแบบไหนชอบแบบมาจอมบูเลยก็ต้องฝ่ายแดงครับซุปเปอร์เจ๋งมาจะชอบจังหวะฝีมือออกอาวุธสวยๆนี่ต้องน้ำเงินครับชาติชนินโอ้โหนี่ครับมาวงใน โอ้โหอ้าวขวางสู้เหมือนกันครับฝ่ายน้ำเงิน
ใช้สูตรแตงเมเลยนะครับซุปเปอร์เจ๋งครับพยายามจะเลื้อยไปเรื่อยครับชนอย่างเดียวครับ <laughs> จังหวะนี้เสียหลักไปหน่อยครับตอนนี้ลุยเหมือนเดิมครับซุปเปอร์เจ๋งชาติชนินปักหลักครับรอจังหวะเน้นๆแล้วก็หวดซ้ายครับแต่ว่าต้องขยันออกนะครับ
ไปยืนตั้งรับเยอะๆไม่ดีเพราะลูกขยันนี่อยู่กับซุปเปอร์เจ๋งตอนนี้เบียดเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในชาติชนินพยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันวงในโอ้โหแต่เริ่มมาแล้วครับตอนนี้พอเกาะได้นี่แทงเจ็บๆยาวๆมาแล้วครับโอ้โหแทงแหลมด้วยดูวงในเด้งอีกแล้วนะครับชาติชนินพยายามจะสู้โอ้โดนปิดลูกนี้เอาดูโอ้โหดูการจับการล็อกนี่ลูกนี้นี่ล็อกคอหายเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์ที่มันมาย้ายฝั่งไปตลอดเวลาเลยครับมาเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินตอนนี้อีกประมาณ1 นาทีของปลายยกที่4นี่ครับมาต้องอยู่ที่ฝ่ายแดงครับซุปเปอร์เจ๋งโอ้โหตอนนี้มาโชว์ฉายมาสักพักหนึ่งมาเหมือนจะมั่นใจเลยคุณออส
อ้าวจังหวะนี้มวยเดินทำได้ไปตั้งรับครับเอาเปิดโอกาสให้ชาติชนินนี่เอาคืนบ้างครับหมัดมา ล็อกไว้ล็อกไว้ชาติชนินพยายามจะขวางครับไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับเพราะโอ้โหเหนียวจริงๆครับโอ้ตุ๊กแกเรียกพี่เลยครับดูจังหวะล็อกโอ้โห แม่ล็อก แกกดน่ากลัวเลยครับซุปเปอร์เจ๋ง
โอ้โหแต่ว่าจังหวะทำเดินนี่ทำได้นะครับซุปเปอร์เจ๋งพอไปถอยนี่ปล่อยให้ชาติชนินนี่เดินต่อยหมัดสาดแข้งเอาละครับเสียงเชียร์ก็เริ่มมาอีกครั้งแล้วครับชาติชนินตอนนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับพลิกไปพลิกมาตลอดครับมวยคู่นี้เอายุบย่นไม่ได้นะครับทิ่มท้องเข้าไปโอ้ทำท่าจะตัวแข็งหรือเปล่าครับสถานการณ์จะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้
อ้าวหนุ่มบดจัดมวยแบบนี้มาตอนนี้มาท่านรองนี่ดีดาดีดาแต่ว่าท่านต่อชักจะหวาดเสียวอุ้ยโดนลำตัวมาทำท่าสะดุ้งทำท่าสะดุ้งอ้าวตอนนี้มาวงในครับวงใน
โอ้โหนี่แหละครับแม่จังหวะเดินทำได้อยู่ดีๆนะครับไปถอยครับเปิดโอกาสให้ชาติชนินนี่ได้ต่อยหมัดเลยครับโอ้โหไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับเดี๋ยวกันนะครับเหลืออีก3 นาทีครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ซุปเปอร์เจ๋งหรือว่าจะไปชาติชนินครับยังน่าสนใจอยู่ครับ
ตอนนี้เชื่อว่าต้องเปิดก๊อก2เอ้าโอ้โหแต่ว่า มาตอนนี้ชิงกันฉายชิงกันโชว์ครับต้องดูครับใครทำได้เข้าเป้ากว่ากันโอ้โหนี่ครับ มวยมันวันศุกร์มวยมันคู่ที่2ฝ่ายแดงซุปเปอร์เจ๋งน้ำเงินชาติธนินครับ
ยกนี้นี่ออกมาเบียดแลกกันเลยนะครับใครดีใครอยู่นะครับต่างฝ่ายต่างโดนซุปเปอร์เจ๋งพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าไล่แขนสู้ไม่ยอมเหมือนกันชาติชนินโอ้โหเกมการชกนี่สถานการณ์นี่ถือว่ายังชิงดำอยู่เลยนะครับถึงตอนนี้นี่ยังมองไม่ออกจริงๆ
โอ้โอ้โอ้มา โอ้โหนี่ครับมหานอกนี่ชาติชนินมาทำแล้วดูดีแล้ววงในครับมาเกมถนัดซุปเปอร์เจ๋งมาเริ่มล็อกมาโอ้ยอาวุธไวอีกแล้วคุณออส
ว่าจังหวะจับนี่ถือว่าน่ากลัวเลยครับซุปเปอร์เจ๋ง จับน่ากลัวนะครับแต่พอออกมาชกในเกมตั้งรับนี่แม่ชาติชนินก็ต่อยหมัดเอาแล้วมีอาการอีกแล้วครับมีอาการอีกแล้วครับโอ้จับดีๆนี่มาถอยแล้วโดนต่อยมีอาการอีกแล้วครับ
ดูว่าใครเดินที่ได้เปรียบเลยครับมวยคู่นี้ชาติชนินต้องเดินเบียดแล้วตอนนี้แล้วก็หมัดเอาแล้วครับทิ่มเข้าไปชาติชนินล็อกได้ เอานะครับพยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันซุปเปอร์เจ๋งนี่เบียดเข้าไปตีตีไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ก็ยังเบียดนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อีก1 นาทีครึ่งที่เหลือครับ
โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์ครับนี่บรรยากาศของมวยมันในคู่ที่2ครับมาช่วงประมาณครึ่งยกประมาณ1 นาทีสุดท้ายโอ้ยตอนนี้มายังไงครับชาติชนินเดินมาเปิดเกมเขาบอกว่าคนเดินนี่จะได้เปรียบเอาคุณออสดู
ตอนนี้นี่เอายังเดินอยู่นะครับชาติชนินซุปเปอร์เจ๋งพยายามจะ ดักและถีบไว้ก่อนโอ้โหคู่นี้นี่เจียนไปเจียนอยู่เจียนไปเจียนอยู่ครับโค้งสุดท้ายอีก1 นาทีครับใครจะทำได้ครับ
ดูแล้วนะครับภาคเดียวไม่พอแน่มวยคู่นี้พลิกไปพลิกมาตลอดนะครับโอ้โหเร้าใจมากๆครับถูกใจแฟนมวยแล้วครับมาดูกันนะครับเวลาที่เหลืออีก1 นาทีสุดท้ายตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งดูจะมั่นอกมั่นใจทีมงานนี่บอกพอแล้วนะครับแต่ว่าชาติชนินไม่สนเบียดเข้าไปเอาซ้าย ดูเดี๋ยวก็รู้นะครับอะไรจะเกิดขึ้นกับเวลาที่เหลือนี่ใครพลาดมาจังๆนี่แพ้ได้เลยครับ
โอ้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 เอายังไม่ล้มยังได้ลุ้นครับมาตอนนี้ทั้งคู่โอ้เชื่อว่าเปิดก๊อก3แล้วครับก๊อก2นี่ใช้หมดแล้วเอาก๊อก3มาทีมงานยังไงครับฝ่ายแดงบอกพอแล้วน้ำเงินบอกขออีกแข้งเดียวขออีกแข้งเดียวคุณน็อต
นี่แหละครับมวยถูกคู่ครับถูกที่ถูกเวลาเอาวนตอนนี้พยายามจะวนไม่อยากอยู่ใกล้แล้วนะครับซุปเปอร์เจ๋งชาติชนินก็ไล่ครับต่อยหมัดเอาเวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียงมาโดนไม่โดนครับแม่อีกคนนึงไล่อีกคนนึงวนหนีครับโอ้โหเอาซ้ายไม่ถึงแม่ตอนนี้วนเอาโดนหมัดอีกครับ โอ้โหสุดมันเลยครับ ปรบมือได้ครับอยู่ที่บ้านปรบมือได้ครับ โอ้โหคู่นี้นี่ ภาคเดียวไม่พอครับ ซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99กับชาติชนินนายกป๊อตกบินบุรีไฟเดียวไม่พอครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ
เอาละครับกรรมการก็เดินเก็บใบคะแนนนะครับเดี๋ยวจะรู้นะครับ ว่าจะออกฝั่งไหน ซุปเปอร์เจ๋งหรือชาติชนินนะครับ หันไปที่มุมแดงนะครับซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99นะครับโอ้โหเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดูเดือดพลิกไปพลิกมาเร้าใจมากครับมวยคู่นี้ เอาละครับโปรโมเตอร์นะครับเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมอบพิเศษให้คนละ 10,000 บาทนะครับมอบทุกคู่อยู่แล้วนะครับมวยที่ชกสนุกนี่เสี่ยโบ๊ทนี่มอบให้ทันทีครับคนละ 10,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตามนะครับโอ้โหแต่คู่นี้นี่มีภาค2แน่นะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับแล้วก็มาพบกันในคู่รองของรายการครับ